เริ่มบันทึก หยุดบันทึกปุ่ม
I am now. Yeah. เอาวันนี้เติมเธอคิดเธอเมื่อไหรอาจมาเติม7 วันนี้7 วัน มีแค่เธอตลอด ใจให้เธออ้อมกอดใช่ไหมให้ฉันได้ไหม ฉันอยากได้เธอ มาหาตั้งวันแรกแล้ว ได้เธอมาหาตั้งแต่วันแรกแล้ว ฉันอยากให้เธอมาหาตั้งแต่นั้นแล้ว มีแค่เธอคนเดียวไม่ได้เจ้าชู้ มีแต่เธอคนเดียวก็ไม่ได้ใจเจ้าชู้ฉันรักแค่เธอคนเดียวไม่ใช่เนมเอ็มพีมีเนี่ยอู้ไม่ได้ตอบเวลาใจของเธอก็มีก็เพียงแค่ฉันไม่ว่าจะตี 2ตี 3กูไม่ได้คุยกับซีรีส์โอ้มีแค่ที่เธอจะไม่มิวดิใจฉันก็มีแค่เธอดิเก็บใจอะไรอะตอนนี้รู้สึกกันในตัวก็คือฉันน่ะไม่ได้เก็บไว้ที่ครอบครัวไม่ได้จะปกป้องอ่ะชื่อกูก็เลยอะไรอ่ะ โจนินเอฟเจก็เป็นดีน่าก็รักก็เคียงเธอก็บอกเวลาแต่เธอไม่รู้ก็ไม่ได้ชื่อใคร มีแล้วก่อนที่เธอจะไปแล้ว ไม่อยากทำวันนี้ ไม่อยากกัน ก็ต้องวันนี้ ไม่ไกล วันดาวไอ
หยุดบันทึกปุ่ม